เจ้าหน้าที่อยู่ใส่นี่
เรียกแอร์
แอร์บอกแอร์อยู่ใส่นี่
โอ้ยอย่าปีน
กูจะปีน
เป็นไงล่ะ
ก็เจ็บไงล่ะ
ก็เป็นไงล่ะก็บอกไม่ให้ปีน
เจ็บปีกกับของมันเสียนะดิ
อายคนทำตัว
ห่วย
ไม่ต้องเขาคุยกันแบบนี้ปกติ
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ถามเนี่ยจ้าอันเทิงเครื่องบินน่ะมันมีขี่ขโมยนั่นบอกค่ะมันลักสอยฉันไปนี่
ขโมย ใจเย็นนะคะหายที่ไหนคะ
ถ้าหูว่ามันหายอยู่ใส่กระสิไปหาเหรอตัวน้าจ้า รู้จะสิปึกหลายอีบเดหนังสือ
สรุปสร้อยหายหรือหนังสือหายคะ
โอ้ยกับกูด่ามึงอยู่นี่เด้อีปึกโอ้ยบอกมันไปเนี่ย
จะไม่จัดการอะไรเลยใช่ไหมคะ ได้
โอ้ย
โอเค
งั้นสรุปไม่ติดใจแล้วใช่ไหมคะ
ฉันจะให้โซเชียลจัดการหล่อนเอง ทุกคนคะจะบอกว่าแกมรัสแอร์ไลน์เนี่ยนะคะเขามีขโมยค่ะทุกคนค่ะ
ทายมัน
สายการบินเราไม่มีนะคะการขโมยไม่เคยเลยค่ะสายการบินเรามีหลายปีแล้วค่ะมาตรฐาน
ดูหน้าไว้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอจอเคาะใจนะคะขอจอเคาะใจหน่อยค่ะ
แชร์ออกไปได้ นะคะ
ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ค่ะ
มันมีโจรค่ะมันมีโจรจริง
ไม่มี พี่คะไม่มี
ใช่
สร้อยเพื่อนดิฉันหายค่ะ
จริงๆนะคะ
แอบไม่ให้ความร่วมมือเลย
จริงๆค่ะโอ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะกดแชร์ออกไปเลยค่ะแชร์ไปเลยนะคะ
ขอบคุณหัวใจขอบคุณหัวใจ ขอบคุณดอกไม้หอมฉุยขอบคุณดอกไม้หอมฉุย
แอร์ที่รูปร่างเหมือนผู้ชายถ่ายไว้เลยเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่มีค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปขอบคุณหัวใจหอมฉุยขอบคุณหัวใจไอ
ดอกไม้ ไอติม <chuckles>